โยกไปยาวๆฮะ เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง โอละโน ลาคำเอ๋ย โอ้ยหนอความหักที่ไอ้ฝากไปลืมแล้วบ่สัญญาใจสิบ่มีไผมาแทนอาย หูแล้วว่าเจ้านั้นหมดหักอายคงคนใหม่เข้ามาแทนและนำเขาแล้วแฟนอาย ลาเอ้ย ลาเอ้ย ว่าเป็นแฟนน้องมีแฟนกายยังขาไอสิรอนอเวลาเจ้ากับเขานอพังมา บ่จางหักของอายมีต่อเจ้ารอเมื่อใดขอบอกเอาให้เป่าขึ้นมาสาเด้อน้อง ลาเอ้ย ลาเอ้ย อายยังจำทุกคำสัญญาถึงแม้ว่าเขาสิไปกับเขา เจ็บเติบอยู่แต่ก็ต้องทนเอา ย้อนหักเจ้าไหลพ่อแห
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรุ่นไหนนะครับ ได้ยินว่า ขอนแก่น PR มอเตอร์นี้มี Yamaha Finn เข้ามาอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้จะพามาชมเจ้าตัวนี้ Aerox นะครับ 155 นะครับนี่ วาล์ว VVA ตัวใหม่เลยนะครับนี่ 155 นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดในคลิปเนาะ นี่ท้ายนี่ออกแบบเหมือน R1 เลยได้ยินว่าแบบนั้นเนาะ บอกว่าคนไทยออกแบบแต่ว่าเวลาเปิดตัวนี้ไปเปิดตัวที่อินโดนีเซียทุกทีเลย <laughs> ไม่รู้อะไร เปิดตัวช้ากว่าอินโดนีเซียทุกทีเลยเนาะ ตัวนี้มีหมวกแถมมาให้นะครับ ถ้าใครจะออกรถช่วงนี้มาเอาได้เลยนะครับ ตัวนี้จ่ายเท่าไหร่รับรถเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามีทีเด็ดแน่นอนนะครับ นี่ซับแท้ง มีทีเด็ดอะไรครับ มีแน่นอนนี่ ทีเด็ดก็คือฟรีดาวน์นะครับ สายที่ชอบแบบ ไม่ต้องจ่ายตังค์อ่ะของฟรีอ่ะกูเอาอย่างเดียวเลยประมาณนี้ก็มาเอาได้เลยนะครับ ถือเอกสารมาเอาได้เลยเนาะ นี่155นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น ฟีเจอร์ใหม่ก็จะมีไฟท้ายนะครับนี่ ไฟท้ายนะครับ หน้าปัดใหม่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับY Connect ได้นะครับ เป็นแอปของ Y Connect นะครับ เชื่อมต่อเวลาเราดู อย่างแบบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ดูผ่านแอปได้นะครับ นี่หน้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าใหม่เลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูไฟ daytime ตรงนี้เห็นไหม สวยนะครับสวยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบแยกส่วนนะครับ นี่ ไฟต่ำไฟสูงอยู่นี้ไฟ daytime ให้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะนะครับออกแบบมาให้แบบเป็นรูปทรงแบบมีเว้ามีโค้งมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เบาะนี่ดูท่าทางจะนุ่มพอสมควรนะครับ เอาละเดี๋ยวถ้าเป็นตัว ABS ที่ผมถ่ายอยู่จะเป็นตัว ABS นะครับ นี่ ก็จะมี sub tank มาให้นะครับ โช้คหลัง แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะเห็นเป็นตัวรูปตัว X เลยนะครับ ตัว fairing เห็นไหมครับปื๊ดอย่างงี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นทรงตัว X เลยนะฮะ ตัวนี้เป็น ABS นะครับนี่ เป็นตัว ABS นะครับ ก็จะเป็น ABS ก็จะมี กุญแจแบบ keyless มาให้นะครับ นี่ keyless มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี idling start stop นะครับนี่ ตัวนี้มีตัว idling start stop นะครับ เวลาเราจอดไฟแดงนะครับ เขาก็จะคำนวณว่าเราจอดนานเขาจะดับเครื่องยนต์ให้นะครับ เวลาที่เขาจะดับเครื่องยนต์เพื่อจะประหยัดน้ำมันให้เรานะครับ ถ้าเราจะขับไปต่ออย่างเงี้ย เราก็แค่บิดคันเร่งเลยนะครับ มันก็จะไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทอีกทีนะครับ ระบบ idling start stop อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ส่วนในตัว standard นะครับ ไม่มีระบบ idling start เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีเนาะ อันนี้จะมีนะครับ จะมีนะครับนี่ แล้วก็ถ้าเป็นในตัว standard จะไม่มีตัว กุญแจ keyless มาให้นะครับ นี่จะเป็นกุญแจแบบนี้แบบลูกดอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ มันไม่ได้ต่อแบตไว้นะครับ ตัวนี้ หน้าปัดเรือนไมล์แบบใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะบอก คือเราบอกรอบบอกน้ำมันบอก อุณหภูมิบอกทุกอย่างนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบใหม่ขึ้นมานะ ถ้าเป็นแบบเก่าเดี๋ยวผมจะมาจอดเทียบให้ดูสักคลิปอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้มา เทียบดูให้นะครับเอาละ ก็คือคลิปนี้จะมาตารางผ่อนดาวเนาะเอาสั้นๆแล้วกันนะครับ โอ้แต่ท้ายสวยจริงๆเนาะท้ายนี่สวยมากนะครับ เครื่องยนต์ Blue Core มีอะไรนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะพามาชม เครื่องยนต์ Blue Core มันก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบว่ามีวาล์วแปรผันเข้ามานะครับ แล้วก็ ตัวแรงม้าของตัว Aerox ตัวเนี้ย แรงม้าอยู่ที่ 15.4 แรงม้านะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มีแรงม้าอยู่ที่ 15.4 แรงม้านะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น แรงม้าที่ พอสมควรนะ ผมว่าคือเขาอัดมาให้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ เครื่องบูคอนะครับ จะมาตารางผ่อนดาวนะครับ แต่ว่าดูสเปคคร่าวๆให้ ก็ แรงม้า 15.4 นี้ก็คือ มันจะมาในรอบเครื่องยนต์ที่ 8,000 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ 8,000 รอบต่อนาทีเนาะ ก็คือแรงบิดสูงสุดนะครับ ก็จะมีให้อยู่ 13.9 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับ ตอบสนองดีเยี่ยมแน่นอน โอ้ ตัวนี้สวยจริงๆผมชอบ แรงบิดก็อยู่ที่ 13.9 นิวตันเมตร ก็ถือว่า มีมาให้พอสมควรนะครับ นี่ สวยไหมสวยไหมดู ผมว่ามันออกลายตัว X นี่สวยมากเห็นไหม ข้างแฟริ่งข้างซ้ายอย่างเงี้ย ออกแบบมาดีมากนะครับ ตัว Y Connect นะครับ ก็จะมีการ เชื่อมต่อสัญญาณมือถือ แจ้งเตือนการบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้นะครับ แจ้งเตือนการบำรุงรักษาเวลาเรา เข้าศูนย์เขาก็จะแจ้งเตือนนะครับ พวกแบตเตอรี่ต่ำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะแจ้งเตือนนะครับ อย่างเครื่องยนต์เกิดปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ พวกระบบ Y Connect นะครับ นี่ครับ ระบบ Y Connect นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับแอปในสมาร์ทโฟนเราแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่า เอาก็คืออย่างหนึ่งเวลาไปเดินห้างนะครับ ถ้าเราจอดรถแล้วก็ลืมที่จอดอย่างนี้นะครับ เขาก็จะให้เราเปิดในแอป Y Connect ก็จะตามหารถเราได้นะครับประมาณนี้นะครับ มันก็มีข้อดีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู U-Box กันหน่อยนะครับ ว่าจะ ใหญ่ขนาดไหนเนาะที่บอกว่า Mega U-Box นะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ 25 ลิตร โอ้ว้าว สุดยอดมากเลยนะครับผม นี่ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของ ตัว Y Connect นะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนาะ ทรงเบาะถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเปิดถังน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เด้งปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ แบบใหม่นะครับ นี่กดปึ้งเลยนะครับ ปั้งขึ้นมาเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ก็ถือว่ามา ให้ความสะดวก เยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีชิวมาให้ด้วย โอ้โห มีชิวหน้ามาให้ด้วยนะครับ <laughs> นี่โอ้โห สีน้ำเงินนี่สดใสมากเลยเนาะ โอเค ก็ตัวนี้ก็เป็น ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แต่ว่าเขาทำได้แบบ โอ้แต่แผงตัวนี้ก็คือ หนาพอสมควรนะครับ ใหญ่พอสมควรนะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาชมยางหน้ายางหลังกันเลย เดี๋ยวจะคลิปจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวจะไปดูตารางผ่อนดาวอีกที ยางหน้านะครับมาในพิกัดเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 อยู่ไหนวะ เอ๊ะนี่ไง ยางหน้ามาในพิกัด 110/80 นะครับ เป็นขอบ 14 นะฮะ MC เป็นแบบ tubeless นะครับนี่ แบบ tubeless ไม่มียางในเนาะ ประมาณนี้นะครับโอเคแม็กนี้ลายแบบ อย่างสวยเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อน อ๋อแม็กก็ยังเป็นลายเดิมของ Aerox ตัวเดิมอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวมี ซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาอยู่ยางหลังกันบ้างนะครับยางหลังกันบ้างนะครับถึงจะเห็น นี่ไง ปื๊บ ยางหลังนี่ใหญ่มากเลยครับ 140/70 นะฮะนี่ ขอบ 14 MC tubeless เหมือนกันโอเค เดี๋ยวไปชมตารางผ่อนดาวแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจชมกันเลย เอาละใครที่รับชมช่องผมอยู่นะครับ บอกว่ามาจาก RAMZA นะครับ ไม่ต้องเอาเงินมานะครับเอาแค่เอกสารมาออกรถได้เลย <laughs> ละไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวชมตารางผ่อนดาวไป เพลินๆแล้วกันครับนี่ตัว standard นะครับอยู่ที่ราคา 71,500 บาทนะครับ ดาว 0% ได้เลยนะครับตัวนี้ดาว 0% ได้เลยนะครับ ผ่อนงวดอยู่ที่36งวดเริ่มต้นที่ 3,123 บาทนะครับแคปหน้าจอเลยครับเดี๋ยวจะหาว่า พี่ทำไมไม่ทำนิ่งๆหน่อยนี่ครับแคปหน้าจอเลยเนาะ ตัว standard อยู่ที่ 71,500 บาทนะครับออกรถฟรีดาวได้เลยถ้าใครอยากผ่อนสบายก็ จ่ายรับรถอยู่ที่ 11,000 นะครับก็ผ่อนเลยยาวๆนะครับผม36งวดอยู่ที่ 2,643 บาทนะครับดอกเบี้ย 1.59 นะครับ ส่วนตัว ABS นะฮะนี่ตัว ABS จะต่างกันกับตัว standard อยู่ที่ 10,500 นะครับต่างกัน 1,500 บาทนะครับส่วนต่างเนาะ จ่ายรับรถ0 บาทเหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัว ABS จะผ่อน36งวดเริ่มต้นอยู่ที่ 3,582 บาทนะครับอันนี้แคปหน้าจอไปเลยนะครับนี่ ประมาณนี้เนาะผมไม่ได้มาพูดให้มันหมดทุกงวดนะครับมันจะยาวไปนะครับคลิป ให้ทุกคนดูตามนี้แล้วก็แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับฟรีทะเบียนพรบประกันรถหายนะครับ เอาละส่วนใครยังไม่ชอบหรือว่ายังไม่ ถูกใจในการรีวิวก็แนะนำผมมาได้นะครับเดี๋ยววันหลังจะพามาเจาะลึกกว่านี้นะฮะนี่ ก็คงจะจบไปกับเจ้า Aerox ตัวนี้นะครับก็ฝากติดตามรับชมในคลิปหน้าไว้ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
โยกไปยาวๆฮะ เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง